โดยมีเรื่องนี้มา
เพราะเชื่อมั่นเรื่องความหลากหลายของตลาดและมองว่าการเจาะเป้าหมายเฉพาะเป็นอีกกลยุทธ์ที่ต้องทำของค่ายหนังเวลานี้ทำให้ line up ผลงานที่เหลืออีกครึ่งปีของค่ายทุนหนาอย่างเนรมิตหนังฟิล์มจึงเป็นผลงานที่ต่างแนวกันทั้งหมด
หนึ่ง ให้เอากำไลไปเก็บแหวนวิเศษที่ดอนหาย
นับตั้งแต่หนังไซไฟฟอร์มยักษ์อย่างตาคลีเจเนซิส
สอง ให้เอาไปเปิดเครื่องซัก
ของมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลที่ขายสิทธิ์ไปแล้วมากกว่า 70 ประเทศทั่วโลก
พ่อกลับมาให้ได้เลยนะ
หรือการจับตลาดใหม่ของค่ายด้วยหนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องแรกอย่างสวัสดีวันจันทร์ของชาครชัยปรีชา และการกลับมาอีกครั้งของผู้กำกับหนังร้อยล้านอย่างพุทธิพงษ์นาคทองกับเรื่องวัยหนุ่ม 2544 ซึ่งชัดเจนด้วยลายเซ็นประเด็น Dark Side Story เหมือนผลงานก่อนหน้าอย่างโฟคิงทั้งสองภาค
แถวนี้ไม่มีคนพุทธเลยเหรอ
นี่แทบไม่ต้องนับหนังที่ลงฉายมาตั้งแต่ต้นปีที่ก็ต่างแนวกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหนังสยองขวัญอย่าง
ทำไมคิดงั้นน่ะ
The Cursed Land แดนสาบหรือผลงานแนวดราม่าอย่างมอริสัน
If you're scared, close your eyes. 3, 2, 1.
จากการพูดคุยกับกนกวรรณวัชระผู้บริหารค่ายเนรมิตหนังฟิล์มเล่าว่านอกจากเป้าหมายของการขายตลาดไทยเป็นหลักแล้วตลาดในภูมิภาคอาเซียนและต่างประเทศก็ยังเป็นตัวเลือกที่เนรมิตหนังฟิล์มพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อขยายกลุ่มคนดู เพราะลำพังยอดดูจากสตรีมมิ่งอาจยังไม่ใช่คำตอบเพราะยังมีตัวเลขผู้ชมที่ยังลดลงอย่างมีนัยสำคัญ การพยายามให้หนังไปฉายในโรงได้ไกลและกว้างขึ้นจึงเป็นสิ่งที่ควรทำในเวลานี้เพราะการประเมินอย่างไม่เป็นทางการพบว่ารายได้ของหนังไทย50%เกิดจากการฉายในประเทศขณะที่รายได้จากต่างประเทศอยู่ที่ราว30%และที่เหลือถึงเป็นรายได้จากแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง
จากการเดินทางของตลาดในต่างประเทศมาเวลาเราเอาหนังไทยไปแบบไปใน festival หรือไปใน market ต่างๆแล้วมองว่าหนังไทยตอนนี้กำลังบูม เพราะว่ากำลัง growth up เลยแหละค่ะอาจจะแบบ ยังไงก็ต้องติด1 ใน 3แหละถ้าอยู่ใน Southeast อ่ะเพราะว่าด้วยตัวคอนเทนต์ด้วยตัวคุณภาพด้วยตัว อาจจะเป็นการเสพคอนเทนต์ที่เขาเลือกความเป็น มี potential มากขึ้นหรืออะไรเงี้ยค่ะนี่คิดว่าหนังไทยหรือคอนเทนต์ไทยค่อนข้างแข็งแรงใช่เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เราก็จะบูมฝั่งเกาหลีเนาะหนังเกาหลีซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ไทยที่มาแรงหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกเลยก็คือว่าจากการที่ไปตลาดมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาก็จะถามหาหนังไทยเนี่ยเฮ้ยคนไทยมีฝีมือนะหนังไทยเข้าใจง่ายเวลาแบบเราทำธุรกิจหรือเขาซื้อไปแล้วก็ตอบโจทย์ในประเทศบ้านเขาหรืออะไรเงี้ยค่ะคิดว่ายังไงก็ต้องติด top 3 ใน tier อยู่แล้วเอาจริงๆถ้าในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งน้อยมองว่ามันขึ้นอยู่กับ ฐานผู้ชมที่เลือกเสพมากกว่า สุดท้ายแล้วอะค่ะ พอหนังมันออกจากโรงไปแล้วอะแล้วเราอยากไปตามดูหรือย้อนหลังอย่างเงี้ยเราก็ต้องไม่พ้นตามแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มต่างๆน้อยมีความรู้สึกว่าน่าจะแล้วแต่ช่วงมากกว่า บางช่วงก็หนัง อเมริกาฮอลลีวูดดัง ก็อาจจะขึ้นอันดับหนึ่งใน streaming platform บางช่วงหนังไทยมาบูมเรื่องนี้ หรือบางคนก็แบบเฮ้ยยังไม่ได้ดูในโรงเลยแบบเดี๋ยวไอ้เนี่ยเราเข้าสตรีมมิ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ช่วงนั้นก็หนังไทยก็อาจจะขึ้นมา top one ของ streaming platform ได้นั้นมองว่ามันน่าจะแล้วแต่ช่วงแล้วแต่เรื่องด้วยมากกว่า
หนึ่งในวิธีการหาโปรเจกต์ใหม่ๆ เพื่อสร้างความต่างของค่ายหนังก็คือการเปิดพื้นที่ให้กับผู้กำกับอิสระได้ทำงานฉายแบบ mainstream ทั้งยังมีการจัดหาไอเดียจากคนรุ่นใหม่ผ่านเวทีประกวดด้วย ซึ่งตอนนี้มีผลงานในมือรอผลิตหลายสิบเรื่อง โดยส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและเวลาในการเลือกนำมาสร้างและผลิตฉาย แม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นค่ายหนังใหญ่ทุนหนาที่มีเป้าของการผลิตหนังฉายออกแทบทุกไตรมาส หากตอนนี้เนรมิตหนังฟิล์มยังคงทำงานเป็น distributor นำหนังต่างประเทศเข้าฉายเพื่อเพิ่มรายได้ด้วย กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน